สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ครับวันนี้ผมก็จะมาปลูกแฝกในพื้นที่โคก หนอง นานะครับจากความเดิมที่ผมตัดสินใจว่าผมจะไม่ปลูกแฝกผมจะปลูกตัวถั่วบราซิลเป็นพืชคลุมดินนะครับแต่ว่าในพื้นที่หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักเนี่ยน้ำมันก็กัดเซาะตลิ่งแล้วก็กัดเซาะตัวตะพักทำให้มันกินพื้นที่เข้ามานะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเค จะปลูกแฝกบริเวณริมตลิ่งนะครับเพื่อป้องกันการชะล้างของหน้าดิน ต้องยอมจริงๆครับเพราะว่าพื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่ดินทรายค่อนข้างมากครับเวลาฝนตกลงมาแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะเอาดินด้านบนแล้วก็หอบลงไปด้านล่างผมจึงตัดสินใจว่าอ่ะโอเคครับเดี๋ยวจะปลูกแฝกบริเวณริมตลิ่งเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินตรงนี้ครับคือ แฝกที่ผมได้มาครับแล้วก็ ผมจะปลูก บริเวณริมตลิ่งนะครับบริเวณนี้เพื่อป้องกันน้ำจากด้านบนที่ฝนตกลงมามันจะหอบดินลงไปแฝกก็จะช่วยยึดหน้าดินไว้นะครับส่วนบริเวณจากริมตลิ่งขึ้นมาถึงบริเวณ slope ผมก็ทำการปลูกถั่วบราซิลเรียบร้อยแล้วครับผมก็เอาเสียมมา ปักดินลง เพื่อให้สามารถปลูกได้นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาต้นแฝกลง หลุมละ หนึ่งถึงสอง ต้นประมาณนี้ก็ได้ครับ นี่แล้วก็ปักลงไปเลยครับ ก็ลงไปประมาณนี้ แล้วก็ดินถมนะครับ ก่อนปลูกก็แช่น้ำประมาณ สองวันครับผมผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วย มันก็จะช่วยให้ รากมันแตกดีแล้วก็จะช่วยให้รากดูดซึมอาหารได้ดีครับ หลังจากนี้ถ้าปลูกใกล้ตลิ่งถ้ามันมีความชื้นก็ไม่ลดไม่ต้องรดน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมัน ดินแห้งก็สามารถเอาเรือสูบน้ำมาสูบใส่ได้ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ผมปลูกริมตลิ่งก็จะประมาณนี้ โอเคครับตอนนี้หญ้าแฝกก็ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนผ่านทั้งฝนผ่านทั้งแดดตอนนี้หญ้าแฝกจะเป็นยังไงเริ่มแตกใบหรือว่าเริ่มคลุมดินหรือยังเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนครับ หญ้าแฝกก็ เริ่มที่จะ แตกยอดบ้างแล้วครับ ที่เห็นเขียวๆแตกขึ้นมาก็คือหญ้าแฝกนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นตัวถั่วบราซิลที่ผมปลูกไว้เพื่อที่จะให้มันคลุมดินครับตรงนี้ ซึ่ง หญ้าแฝกที่ผมปลูกตอนนี้ถามว่ามันเป็นกอหรือยัง ยังไม่เป็นกอนะครับ เพราะว่ามันผ่านมาแค่หนึ่งเดือน แต่ก็เริ่ม แตกยอดหรือว่า แทงยอดขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมลงหญ้าแฝกก็คือ น้ำมันกัดเซาะดินเนื่องด้วยว่ามันเป็นดินทรายครับ ก็คือ ไม่ไหวจริงๆครับ จะต้องลงหญ้าแฝกครับ ตอนแรกผมว่าจะปลูกเฉพาะถั่วบราซิล แต่ว่ามาเจอ น้ำ มาเจอฝนเนี่ยครับ ที่มันชะล้างลงไป ซึ่ง มันทำให้ดินไหลลงไปบริเวณสระครับ ด้านล่างก็จะเป็นทรายทั้งหมด เพราะว่าน้ำมันชะล้างทรายลงไป จึงได้ปลูกหญ้าแฝกครับ อันนี้ผ่านไปประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ถ้า สองสาม เดือนผ่านไปมันน่าจะเป็นกอมากกว่านี้ แล้วก็รากมันน่าจะยึดดินได้ดีมากกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านหนึ่งเดือนถือว่าเป็นที่น่าพอใจกับแฝกที่ลงนะครับ หลังจากนี้บริเวณที่มันมีน้ำกัดเซาะผมก็จะได้นำแฝกมาลงเพิ่มนะครับ แล้วก็การปลูกก็ปลูกบริเวณขอบสระ ปลูกบริเวณขอบคันล้อมที่ดินน่าจะสไลด์ลงสระหรือว่าสไลด์ลงคลองไส้ไก่นะครับ ยังไงผมจะมาอัปเดตให้ติดตามเป็นระยะระยะสำหรับโคกหนองนาที่ผมได้ทำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ